จะสัลละหกวุติสันตินทริโยจะนิปโกจะอาภคาโภกุเลสุอนันโนเขโทนะจะกุฏทังสมาจาริกินจิเยนวินโยปะเรอุปวัเทยุงสุขิโน วาเคมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตาเยเกจิปานภูตาทิตสาวาทาวราวานาวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามัชฌิมาราสกาอนุกทูลาทิทาวาเยจะอทิทาเยจะทุเรวสันติอวิทูเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตานะปโรปรังนิกุเพทนาติมันเยทกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิคสัญญานัญญมัญญาสทุขมิเชยมาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุราเคเอวัมปิสาภภูเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปาตังติทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิคตมิโทเอตังสติงอธิเทยพรัมมเมตังวิหารังอิทมาหุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเคทังนะหิชาตุคาภเสยังปุณเรติติ